บิวกึน เพลง ที่มา cover อะ
อยู่ในรามมิวสิกดิ สวัสดีครับ จมูกแหลมมากเลยเห็นฟิลเตอร์นี่ดูดิ
เออว่ะ ปลอมดิ
โอ้ยธรรมชาติธรรมชาติ
อ๋อโอเค
มันเพราะฟิลเตอร์นะฮะ กดในวิดีโอดิซอด เดี๋ยวร้องเพลงแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปบิ๊กซีกันนะฮะ <laughs> ไปทำเน็ตก่อนนะฮะนี่ไม่มีเน็ตเลยนะ
สักวันหนึ่งเหรอ ไม่ใช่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  อันนี้แน่เลย เอออันนี้
นี่เหรอ
เคยฟังวะ
เคยร้องอะไรบุมอยู่ ชอนนี่วะมึงวิ่งไปน้ำไปขวดที่ตู้ตู้ตู้นั้นดิ
ฮะ
วิ่งไปน้ำกูที่ข้างตู้เย็นตู้ให้ให้ขวดนั้นฟ้าตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
ข้างไหน
มันแพ็คอยู่อะ
ปวดไหมวะ
เสื้อสวยไหม
ปวดไหนใช่ไหม
มันมัน
ด่ากูมั่นทำไม
หมายถึงว่าใช่ใช่
อ๋อ มีคาโป้สิ
มันดีดยากเฉยๆก็เลยมาทำดีซะ ฟิลเตอร์หลุด ถูกปะเนี่ย ลองกดขึ้นดิให้ขึ้นเหรอ
อืม มันคือว่าด้วยเหตุใด ก็ตามนะ
ด้วยเหตุ ใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้
รู้สึกว่ากับแม่งปะ
ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค ค่ไหน หัวใจ ที่แอบฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจ หากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจ กันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป
มึงไม่เปลี่ยนคอร์ดใช่ไหมเมื่อกี้
มันดีดไม่เป็นน่ะ และจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนเดิมที่เคยเจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ค้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
เหนื่อย
เป็นเพลงเหอะมันมั่วนิดนึง เราร้องสูงไปปะมึงวะ
ดวงเดือนเออทำไมมันสูงจังอะ เอาเพลงใหม่ๆมั้ง
อันดูเนี่ยใหม่
ได้ที่เราไม่ค่อยได้ร้อง
อันดูไง ดวงเดือนกูเพิ่งร้องไปวันนั้นพ่อพี่หมอ
ไอ้อย่างอื่นก็ได้
ไหวไหมคะ
เงือกทอง
ดวงเดือนดวงเดือนอยู่ไหน
ข้างบนแน่ที่หนึ่งแล้วนะสองใจไง
อ่ะดวงเดือนก่อนเออได้ได้ได้
สองใจไงไม่ค่อยได้ร้องแล้วก็
กูร้องไม่ได้สองใจ
drop ไปดิ
ที่ผิดว่ะ
ทำไมเราไม่เสียบปลั๊กไฟ
โอเคมา
นี่ไงเห็นไหม
พี่เจมส์ เอารีโมทมาเปิดแอร์หน่อยดิ
หายศูนย์
เอาไปเอาห้องฉัน
มา
ดีดยาวดีด
ด้วยเหตุเหรอ
คนละเพลงกัน ขอคำถามมั่วหน่อยเพลงอะ
อุ้ยฟิลเตอร์หลุดมึง
อะไรอ่ะ คืนนี้ คืนนี้จันทร์ส
ไม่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 
ว่า ง
คืนนี้จันทร์
คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจ
จริง
ฉันมันนางว้าง เธอที่เคยเคียงข้างดีนี้แม่งเลย
ใช่เหรอวะ
อยู่ไอ้เนี่ยมันลงจังหวะเว้ยแต่แค่จังหวะมันแค่ไม่ดู advance
รอเป็นส เป็น pattern
คืนนี้จันทร์สว่าง
ไม่ดิแบบช้าๆเว้ย
คืนนี้จันทร์สว่าง
เอออย่างนี้แหละ
แต่ใจฉันมันนางว้างจริงเหรอ
อืม
เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกลไปไป
กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน
วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง วันที่เราห่างไกลหัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอไป
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวก็เธอใจฉันที คิดฮอดทุกมือบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหาคือเก่าเฝ้าทนคิดฮอด
อ๋อเป็นเพลงเฮ้อะ เพลงอะไรอ่ะ <laughs> เพลงอะไรอ่ะอ่ะสองใจสองใจ มึงคิดดูเขาดูการพิมพ์เพลงอะไรอ่ะ เขาต้องทาบปะต้อง
ปรับคอลัมน์เดียวคือแล้ว
ไม่ไม่มัน เลือกคอลัมน์ไง
อ๋อสองใจคอมโบสาม
อุ้ย กูไปเบียดกูไปเบียดเส้นมันโอเค ที่ฉัน เป็นรักเดียวโอเคมา ขึ้นไป
เธอฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว แต่เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ต่ำจังวะ
ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
แปลกที่
รักฉันหมดใจ
หมด
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ยังสูงไป มึงคือถ้าไม่งั้นอ่ะมันต้อง drop ยังไงอ่ะเดี๋ยวนึงนะ โอ้โหห้าแล้ว
ไม่ก็ต้องมันต้องเพิ่มให้ให้คีย์ชายมันจะยกขึ้นมา
แล้วก็เราค่อย drop ลงมาใช่ป่ะแล้วเราค่อยลอง drop
เออลองบวกดิ นี่ต้องเออ
อืม บวกยังไงสาม
นี่แต่ก็
ดีตามนี้ไปเลยเหรอแล้วมันทับพับโปไม่ได้นะ
มัน มัน อ่ะเขาพอโปเก้า
เก้าดีดไม่ได้
ไม่งั้นมันต้อง drop อันเนี้ยคือมันต้อง drop ตรงนี้เองเว้ย drop สายอะมัน drop มันเอง
นี่พับโปแปด มึงเกินไปไหม แล้วกูดีดยังไงก่อนแปดเนี่ย
ลองดู
ดีดเป็นพินเลยเสียงเนี่ย โห
ไม่ใช่ดิมึง มัน มันต้องแปดจริงเหรอ
ที่ฉัน
กูว่าไม่ใช่กูไม่ใช่
ที่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวโอ้โหยังสูงกว่าเดิมอ่ะมึง
original key แล้วก็
แล้วเขา drop เอง drop ตัวเอง drop ตัวเองเหรอ ดีดยากเอานี่ลองลอง
นี่ครับโป้หนึ่ง
ลองดิ
ori เมื่อกี้คือบวกหนึ่งคือ original key ฉันแต่ฉันมีเพียงเธอเพียงรักเดียว
แต่ฉันมีเพียงเพียง
และเธอมีฉันคนเดียว
และเธอมีเพียงคนเดียวทั้งใจ
มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา
มีคนพิมพ์ว่าผิดเพลงไหม
คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน
ยังไม่เคยรั
ยังไม่เคยรัก
กใคร
แปลกที่คน
คนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
คน มีคนที่เอาแต่
ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใคร
เขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ พอ
ตั้มตั้ม เปลี่ยนเถอะเราควร move on จากเพลงเนี้ย
เนี่ย move อันอันอันดูปะ
นี่ move on
อันดูอันดูอันดูไม่เอา move เอา move on ป่ะ
ตายทั้งไปเลยไงมึง
ทั้งเปิดทั้งเปิดหนึ่งเหรอ
ห้ามใจเจ้า
คนละเพลงกัน แค่เสี้ยวนาทีที่มือผิด แค่เสี้ยวนาทีที่เฮ้ย
ไม่ ดีดีดิเสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ
ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ และได้ทำร้ายเธอไป อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้นอันไหนวะ
ถูกแล้ว
เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะว่าฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า ทั้งที่ใจ มันรักเธอเท่าไรแม้ว่าการกระทำมันไม่เป็นดังใจทำให้เจ็บวันนั้นและวันนี้คือใครคนที่ต้องไม่เสียใจเสียใจคงเหมือนกันที่ทำให้เธอมีน้ำตาไป
คิดถึงเธอจนต้องมาพร่ำพรรณนาตัวฉันเองคงจำได้เพียงภาวนาโอ้ให้เธอนั้นกลับมาให้เธอกลับมา
เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะว่าฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปมารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ ได้โปรดกลับมาเธอได้ไหม มั่วมึงก็มั่วกูก็มั่วพี่เจมส์
อยู่ตรงไหน
D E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  กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ จบเพลง อ่ะอุ้ยแต่เพลงนี้ร้องโอเคอยู่นะอุ้ยคันคันเต่าเลยวะไอ้เหี้ย แปลใจร้องเป็นปะ
อืมแปลหัวใจเอาไว้
คือกูอะร้องท่อนแรกๆไม่ค่อยเป็นวะ ร้องเป็นได้ปะเอาสลับสลับกันแล้วกันนะ
จะไม่ค่อยได้นะ ลองนะไม่ชอบจริงๆอ๋อไม่ชอบ
เออ มันมึงมันขึ้นสูงไปนะเมื่อกี้น้อง
อืม
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทักถูกปะที่ถูกปะ
แต่ถูกถูกถูก
กูร้องผิด ไป เอ้า
เอามึงขึ้นสิ
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทักไม่ชอบ
ว่ามันจังหวะมันประหลาด
มีใคร
เวลามีใครมาชมเธอน่ารักจำเป็นว่าคิดแค่พี่ชาย มองไงก็รู้ว่าไม่ใช่ แต่ฉันไม่ใช่เพียงเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แค่อยู่ใกล้เธอเท่าไร But I can tell you mine status ของเราคือ ฉันเข้าใจ
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
คิดจะหึงก็คงไม่ผิดแต่แค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกลก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ไป
แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอ
มันมากเกินไป
ยังไม่รู้มันที่เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง
อ่า เขาบอกว่าแต่ในคอมเมนต์นี่หาทุกคนเลยนะคะ
มึงหาเมาส์เหรอ
เขาเขาถามเมาอยู่เมาอยู่ดิ โอ้ย คันเต่ามากเหงื่อออกเต่าเลย
เกิดเพื่อรักเธอ นี่มีคนหาคนหาวัตถุสุดข้างล่างอะ
ไหนนี่หรอ
มีเพลงอะไรวะ
ยายสา
เคยฟังเหรอไม่เคย
ไม่เคยฟัง
เสมอ
โอ้โหพ่อชอบเพลงทีเจอยู่เว้ยตอนนี้ตอนแรกกูจะร้องเพลงทีเจ
เพลงนั้นไง
เพลงไรอ่ะ
โฟร์ Eve Let's get high goes boom แต่แต่แต่ว่าหมายถึงเพลง ไหวปะล่ะ
ช่วยไม่ได้มั้งที่กูร้องตอนนั้นของทีเจอ่ะ ไม่ใช่ของทีเจมีเพลงอะไรบ้างนะ
ช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ วัดปะล่ะ
ที่ร้องว่าตอนนั้นกูร้องว่า แต่ที่ใจคนอยู่เป็นร้อยแต่ใจฉันนับ
ทีเจเพลงอะไรวะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรู้รักฉัน แต่ดูดีในแบบของ เธออยากได้เจอฉันก็เพลอสั่น ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรุมรักเธอ มองกันโอ้ไม่ใช่เพลงนี้ว่ะกูจำไม่ได้ที่กูร้อง
หาทีเจ
เพลงที่มันแบบอันนั้นน่ะเพลงที่มันต้องทำเสียงตอแหลตอแหลมันคือเพลงอะไรนะ
search ดิทีเจเดี๋ยวก็ขึ้นเองอ่ะ
อ๋อ search ไปไกลไปหน่อยกลับไปไกล คอร์ดทีเจ เยอะบอร์ดทีเจ กอดได้ไหมปะ โอ้ยกอดให้วอน
เออเออใช่
ให้วอน
โอเคโอเค
ไปทุกคนนะผมดีสักเพลงสองเพลงเดี๋ยวไป บิ๊กซีแล้วนะ ให้คิมหลับอยู่ข้างหลังนะทุกคนนะ
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลาไป
บอกให้มันให้น่าอร่อยนะ ขอเวลาไม่นา
อ่ะแล้วกูกูกูต่อต่อได้
น
สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันพังคงถึงเวลา ไม่ฟังก็ฟังหน่อยนะใช้เวลาไม่นาน รู้ไหมว่าจะโคตรอบอุ่นแต่เวลาที่เธอโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่มีเธออยู่ข้างกันแต่เวลาที่จะการมาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่มันจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร ก็ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ พอมั่วแล้วกู เพื่อนใครเป็นลมคะ โต๊ะเก้าเอาลูกชิ้นเพิ่มหน่อยค่ะ มีแต่ลูกชิ้นระเบิดนะคะลูกชิ้นไซเล็กไม่มีนะฮะอ่ะเดี๋ยวกูเปิดเอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันไม่ตลกนะ อะไรวะซาวหนึ่งโอเคกรอง
ชอบวางระเบิดมึง
เปิดไว้แล้วใครเปิดมันดังนะ
เออกดอีกดไฟเดอร์ตึงตึงฟออี ยายสาคือเพลงแล้วมันดังเหรอ
ดัง มั้งกูเป็นงั้นแหละ
เพลง มะลิเราเล่น
นี่ก็นี่ก็นี่ก็โอตะจริงๆเลย
ก็บอกว่าโฟอีฟ
เพลงอะไรนะ
วัดปะละ
มึงเลิกทำเสียงตอนแหลสักห้าวิก่อนที่
ก็มันเขียนอย่างเงี้ย
ปัดปะละ
วัดปะละ
ปัดปะลา
ปะละ
ปะลา
ปะละ
ปะลา เฮ้ยเหนื่อย
อ๋อเนาะ
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
ไป
แต่ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอนต่ำจังวะ
ได้ข่าวว่าเขาว่าดีเธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่ได้เลือกเธอที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นาแต่เธอได้ลองคิด ในในสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นคนที่เธอใจ ฉันตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร มึงช่วยเราสักทีหนึ่ง อยากจะถามมีใครให้มากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen พอละเป็นเพลงเถอะ
เออยากจังเลย
ใครโยนทิชชู่เขาโดนหัวแล้วค่ะ ใครปีนโต๊ะค่ะโต๊ะอย่าขโมยมัน
มึงเลื่อนไก่แล้ว
โอเคโอเค ลืมดูลืมดู
ได้ทั้งเป็น
ไปเพลงสุดท้ายของวันนี้นะครับผมตายทั้งเป็นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาดูกันวันนี้กับผมไป
ตาย
ยัง
ยัง
เสียเงินทองไม่ตายหากเจอหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคุณหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เคลียมตายทั้งเป็น ไปพี่เจมส์
ถ้าหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนสิ่งไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคุณหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกลียมตายทั้งเป็น ต่อเลยไหม ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เคลมตายทั้ง เป็น ไปสายผมกันครับทุกคน เธอหากจะทิ้งกันไป ฉันนี่น่ารอวันนี้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป ไหนไหมพี่ จริงๆมันต้อง ตายทั้งเป็นช้ำ ช้ำครั้งนี้ช้ำตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ อะไรวะ
ฉันคงจะจำไม่ใช่หรอก
ทั้งเป็น ช้ำ
ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ไม่รู้กูจำไม่ได้
ถูกปะ ช้ำครั้งนี้ฉันคงช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะได้ปะ ช้ำตัวต่ำไปวะตายทั้งเป็นช้ำ
ฉัน
ต้องต้องพิมพ์ที่อะไรบ้างที่อะไรบ้างช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะมาเถอะ
จำไม่ได้จริง
น้ำผึ้งมีน้ำผึ้งมะนาวมีอยู่นะคะ เฮ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยววันวันนี้ไม่แค่คืนนี้หรือพรุ่งนี้นะอาจจะมารีวิวขายของเดี๋ยวขอไปซื้อกระดิ่งกิ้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 งมาก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ